หลากหลายความเห็นค่ะหลังละครหมอตลอดกาลลาจอ ThaiPBS ไปเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนะคะมีทั้งบอกว่าอยากดูละครแบบหมอตลอดกาลอีกบางคนบอกว่าอาม่ามาถามเลยนะคะได้ดูหมอตลอดกาลไหมบางคนเพิ่งได้ดูค่ะบอกเลยว่าแหมได้ดูไปตอนเดียวน่าติดตามมากเดี๋ยวต้องมาดูต่อบางก็บอกว่าขอโพสต์ป้ายยาเลยนะคะเพราะว่าหมอตลอดกาลดีมากทำถึงทำดีนึกว่าดูซีรีส์เกาหลีทางการแพทย์อยู่ค่ะ ส่วนหนึ่งในโพสต์หนึ่งนะคะที่มีการวิเคราะห์กันแบบซีนต่อซีนมาจากผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สหภูมิศรีสุมาค่ะอายุรแพทย์พิษวิทยานะคะบอกไว้ใน Facebook ส่วนตัวว่าละครหมอตลอดกาลเป็นละครการแพทย์น้ำดีที่สะท้อนชีวิตบุคลากรทางการแพทย์ฉากการแพทย์และปัญหาที่เจอเป๊ะมากค่ะมีคำอธิบายศัพท์การแพทย์เป็นซับไตเติลเล็กๆให้ตัวอย่างฉากที่ว่าเป๊ะนะคะเช่นฉากผ่าตัดมีขอเลือดมีกราฟมอนิเตอร์คนไข้มีเทปปิดตาห้องบริจาคเลือดฉากตรวจที่ ER เรื่องนี้หมอเป็นคนจริงๆมีคนดีมากหน่อยดีน้อยหน่อยมีหงุดหงิดมีอารมณ์ดีเจ็บป่วยได้ไม่ keep look ที่เวอร์เกินความเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งและไม่ได้เอาอาชีพมาสวมตัวเอกในละครชิงลักหักสวาทอย่างที่เคยเห็นกันมาก่อนค่ะ ความสมจริงนะคะก็มาจากความทุ่มเทของคนเบื้องหลังเบื้องหน้าด้วยละค่ะหนึ่งในทีมเขียนบทนะคะคุณรัฐพงษ์พินโยโสพลเคยโพสต์ Facebook ถึงฉากที่พูดถึงปัญหาการขาดแคลนอวัยวะบริจาคนะคะที่ส่งผลให้ผู้ที่ป่วยรออวัยวะต้องเสียชีวิตลงจำนวนมากซึ่งจริงๆแล้วการบริจาคอวัยวะและบริจาคร่างกายทำได้ง่ายมากใช้เวลาไม่ถึง5นาทีตอนรีเสิร์ชเรื่องนี้เลยไปบริจาคอวัยวะเองเลยค่ะ แม้ว่าปิดฉากไปอย่างสวยงามแล้วนะคะแต่ว่าละครหมอตลอดกาลเนื้อหาเนี่ยยังสร้างความตระหนักแล้วก็แรงบันดาลใจค่ะคุณผู้ชมใครพลาดไปสามารถรับชมหมอตลอดกาลย้อนหลังได้นะคะที่เว็บไซต์ www.thaipbs.or.th vipa.me และแอปพลิเคชันวิภาละค่ะ
จะเกิดอะไรก็ขอให้เธอมั่นใจถ้าเธอยังก้าวเดินต่อไป